ครับผม บทที่ 4 นะครับ เป็นเรื่องการประยุกต์ใช้ IoT เนี่ยกับ Smart Farm นะฮะหรือว่า Agriculture นะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็คือจะ เราบอกว่าเกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาตินะครับ เราต้องการที่จะ ทำการที่จะให้น้ำให้ปุ๋ยกับ พืชให้เต็มที่นะครับ ซึ่งจริงๆมันมีความเหมาะสมนั่นเอง แต่หลายคนก็เข้าใจว่า Smart farm คือการ เนี่ยถึงเวลาตอนเช้านะครับ มันก็เปิด ให้น้ำปึ๊ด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  ซึ่งมันไม่ใช่ มันเป็นหลายสิ่งอย่างเช่น คุณจะปลูกลำไย ลำไยอาจจะชอบเรื่องความชื้นมาก ความชื้นในที่นี้มันไม่ได้ต้องการลงราก ถ้าสมมติให้ความชื้น เทน้ำลงไปเยอะให้รากก็กลายเป็นว่า รากต้นลำไยเน่า อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่จริงๆเราไปใช้ความชื้นเนี่ยกับตรงไหน เราอาจจะใช้ในส่วนของ ไปพ่นสเปรย์หมอกตรงให้ดอก มันจะทำให้เป็นไงครับ มันเกิดการ อยากจะผลิตพืชผลิตออกดอกออกผลอย่างเงี้ยเต็มที่นะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีนะครับ ว่าเขาใช้ IoT เนี่ยช่วยในส่วนของ Smart Farm อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าในแต่ละส่วนให้ฟังนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของการใช้หุ่นยนต์แล้วก็โดรนเนี่ย ซึ่งหุ่นยนต์เราอาจจะไปติดตั้งในอะไรครับ ในรถแทรกเตอร์ รถไถนา ซึ่งสามารถที่จะให้มันวิ่งเนี่ยตาม GPS หรือวิ่งตามเส้น แต่เลือกส่วนไรนาอย่างบ้านเรา บอกว่าเราไปซื้อหุ่นยนต์ซื้อโดรนอะไรอย่างนี้มา ถามว่า ซื้อกันไหวไหม มันก็ซื้อไม่ไหว เพราะว่าราคามันเป็นแสนเป็นล้านอยู่ มันก็อาจจะมีสตาร์ทอัพใหม่ๆ อย่างตอนนี้ของโดรนมีแล้ว ก็คือ ใช้โดรนเนี่ยบินพ่นยา แล้วก็บินพ่นปุ๋ย ยาคือยาฆ่าแมลงนะครับ เขาก็รับค่าจ้างวันละ300อะไรอย่างนี้ ซึ่งราคามันก็ อาจจะ ราคาเริ่มจะถูกกว่าการใช้คนไปพ่นไปอะไรอย่างนี้ละ แล้วก็มันไม่เป็นอันตรายต่อคนด้วยนะครับ ในส่วนที่2ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยสำคัญมากในการที่จะวัดสภาพแวดล้อมของ ในฟาร์มเนี่ยฮะ ในส่วนที่3ก็จะเป็นส่วนของข้อมูลสัตว์เลี้ยง สมมุติว่าเป็นฟาร์มเราปลูกเราก็จะมีพวกวัวพวกควายอยู่ เราก็จะเก็บข้อมูลพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยว่า สมมุติมันตัวไหนมันป่วย เราก็จะมีเซ็นเซอร์ แล้วก็รีบแยกมันออกจาก กลุ่มก่อนที่มันจะติดเชื้อกันแล้วก็ตายกันหมดนะครับ จากนั้นขอเป็นภาพรวมเลยนะครับ จาก 4 ถึง 8 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ว่าทำยังไงพืชถึงจะโตได้ แล้วก็มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้พืชเนี่ย มันเป็นโรคหรือว่าเกิดการที่ให้ พืชผลผลิตเนี่ยน้อยลงนะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นส่วนของ Weather Station นะครับ ถามว่าทำไมเราต้องมีไว้ในเลือกสวนไรนาเราอีก ทั้งที่ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็มีแล้วนะครับ ถ้าส่วนเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรียกว่า Micro Station นะครับ Micro Station ก็จะมีขนาดเล็ก หรือจะเรียกเป็นอีกอย่างว่า Micro Climate ที่จะตรวจสอบสภาพแวดล้อมเนี่ยในระยะ เล็กๆเลย เล็กมากๆเลยนะครับ อีกในอนาคตน่าจะมีลักษณะของ Nano Climate มั้งฮะ เพราะมันเล็กกว่าไมโคร ในสถานีตัว station เนี้ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า อันแรกเลยเขาจะมีเรื่องวันวัดทิศทางลม ทำไมเขาต้องรู้เรื่องทิศทางลม เพราะว่าทิศทางลมเนี่ยเขาสามารถที่จะ ทำให้รู้ว่าเนี่ยตอนเนี้ยลมมันมาทิศทางไหน แล้วก็จะมีตัวหนึ่ง ก็คือความเร็วลม ความเร็วลมที่จะเป็นตัววัดกลมๆเนี่ยฮะ เขาก็จะวัดความเร็วลม เมื่อได้ความเร็วกับทิศทางลมเสร็จ เขาจะมา เก็บค่าต่อไปก็จะเป็นค่าพวก อุณหภูมิ ความชื้น ความกดอากาศนะครับ แล้วก็จะมีค่าปริมาณน้ำฝน จากนั้นเนี่ยเขาส่งค่าไปที่ไหน เขาส่งขึ้นระบบคลาวด์นะครับ ระบบคลาวด์ก็จะเห็นจากภาพเป็น dashboard รายงาน จากในภาพเนี่ยว่า ตอนนี้กี่โมง อุณหภูมิเท่าไหร่ ค่าเป็นเท่าไหร่ เขาจะเก็บค่าเนี่ยแล้วก็พยากรณ์แบบแม่นๆเลยว่า โอกาสที่ฝนน่าจะตกมีอยู่ ถ้าเป็นพวกระบบเกษตรบางที่เขาไม่สามารถที่จะมีน้ำมา spare ตลอด เขาก็จะใช้อะไรครับ ใช้ระบบพวกนี้ที่จะทำการ เพื่อพยากรณ์ว่าเราต้องใช้น้ำเนี่ยเยอะเยอะมากไหม ถ้าไม่ต้องใช้น้ำเยอะมาก เขาก็จะใช้น้ำเท่าที่จำเป็น ถ้าในกรณีที่ฝนไม่น่าจะตกอะไรอย่างนี้นะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นโดรนบินให้ ผมไม่เข้าใจเขาให้ปุ๋ยหรือเขาให้ ยาฆ่าแมลงนะ ก็คือ ตัวเนี้ยมันก็จะมีลักษณะ หิ้วถังขึ้นมาแล้วก็พ่นออกไป เขาก็จะมีคนเหมือนบังคับนะครับ ซึ่งพวกเนี้ย ถามว่าทำไมยังต้องใช้คนบังคับอยู่ เพราะว่า ในอนาคตเนี่ย ระบบ AI จะทำให้โดรนเนี่ยฉลาดขึ้นก็คือ อาจจะทำให้โดรนเนี่ยบินให้ โดรนอาจจะบินเพื่อให้ตัว ยาฆ่าแมลงหรือว่าปุ๋ยเนี่ยกับพืชที่มันคิดว่า โดนแมลงกินมาก หรือว่ามีแนวโน้มว่าจะโดนแมลงกิน หรือว่า ตัวที่จะต้องให้ปุ๋ยจริงๆ มันก็จะวิเคราะห์เลยนะครับ ในส่วนนี้เราจะเรียกเขาว่า Livestock Monitoring นะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของการ เก็บค่าของสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ย จากนั้นเขาจะส่งสถานะให้ดูว่าตอนอย่างในภาพวัวตอนเนี้ย เขาอยากรู้ว่ามันเริ่มใกล้ติดสัดไหม เขาก็จะมี วิธีพยากรณ์หลายอย่าง เช่น เก็บค่าอายุ เก็บค่าความร้อนในตัว เก็บค่าการเลอหรืออะไรอย่างนี้ เมื่อเก็บค่าได้เยอะเสร็จ เขาก็จะมีดูแนวโน้มว่าโอกาสที่มันจะติดสัด สมมุติเขาไม่อยากให้มันผสมพันธุ์ เขาก็จะกันไว้ก่อน หรือเขาอยากให้มันผสมพันธุ์ เขาก็จะทำการรีบต้อนให้เข้าไปผสมพันธุ์อะไรอย่างนี้นะฮะ จากภาพนี้นะครับ เขาใช้เทคโนโลยี LiDAR คือเป็นการเก็บค่าเหมือนกับลักษณะคล้ายๆเรดาร์ แต่นี้เป็น light ก็คือเป็นแสงนั่นเอง แล้วก็จะทำการตรวจเช็คว่าตอนนี้มันมีพืชผลอะไรให้เก็บไหม เขาก็จะวิ่งวิ่งวิ่งเก็บว่าถ้ามันไม่มีพืชผลเนี่ย เขาก็จะหยุดละนะครับ ในภาพนี้ก็คือเป็นโรงเรือนอัจฉริยะ อัจฉริยะก็คือพวก smart นั่นเองนะฮะ เขาก็จะมี ส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยมากมายเลย เขาก็จะทำการดึงอุณหภูมิภายนอก มาทำให้ อากาศในโรงเรือนเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างเช่นสมมุติข้างในโรงเรือนเนี่ย มีค่าความชื้นเยอะ วิธีกำจัดความชื้นก็คือ ดูดอากาศข้างนอกเข้าไป นะครับ ดูดเข้าแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือดูดออกนะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นตัว หุ่นยนต์นะครับที่จะคอยเก็บเกี่ยว เพราะในอนาคตเนี่ยเข้าใจว่ามนุษย์อาจจะไม่ได้ทำงานใช้แรงงานอีกหน่อยก็คือใช้หุ่นยนต์เนี่ยทำแรงงานแล้วมนุษย์ก็คอยบังคับอย่างเดียวนะครับเพื่อที่ต้องการผลผลิตมากขึ้น สรุปนะครับในส่วนของ Smart Farm นะครับ หลักการง่ายๆเลยก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้เกษตรกรเนี่ยเขาสามารถที่จะทำการเกษตรแล้วมันได้ผลผลิตมากเยอะๆมากๆเลย แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้วย อย่างเช่นการติดพวก weather station ไว้ ดูว่าตอนนี้พยากรณ์ว่าตอนนี้ ทิศทางลมอุณหภูมิความชื้นมันเท่าไหร่ทำให้เรา สามารถที่จะเลือกให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเหมาะสมนะครับหรือว่าการติดตัว wearable สำหรับสัตว์เนี่ยเพื่อป้องกันเวลาสัตว์มันเป็นโรคติดต่อเราจะได้แยกมันทันนะครับก็ขอจบ บทนี้เท่านี้ครับผม